เฮ้ยรูขุมขนเรากว้างมากอะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวอ้อมจะบอกวิธีแก้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมเฮลตี้นี่ค่ะ ช่องนี้แนะนำเกี่ยวกับการรักษาสิวแนวธรรมชาติบำบัดเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวมานาน เป็นสิวซ้ำซาก เป็นสิวเรื้อรัง หรือคนที่อายุเลยวัยรุ่นมาพอสมควรแล้วยังเป็นสิวอยู่ค่ะ ทุกอย่างแบ่งปันจากประสบการณ์ตรงของอ้อมเองที่เคยเป็นสิวหนักมาก เป็นสิวเรื้อรังนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ช่วยหลาย ๆ คนให้หายสิวมาแล้วค่ะสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างมากจริง ๆนะคะ อ้อมแนะนำปรับที่สกินแคร์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือวิธีการล้างหน้าแล้วก็ตัวล้างหน้าของคุณนะคะ เลือกตัวล้างหน้าที่อ่อนโยนนะคะ ไม่มี SLS SLES นะคะ เป็น pH balance นะคะ ที่มันจะดีกับผิวของคุณ แล้วก็ไม่ทำให้รูขุมขนมันกว้างมากขึ้นไปอีกนะคะ และใช้วิธีการล้างหน้าตามแนวโพรงขนนะที่อ้อมแนะนำไปในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ดูคลิปนี้หลังจบคลิปนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ล้างหน้าแค่ 2 ครั้งต่อวันก็พอนะคะ เช้าเย็นไม่ควรจะล้างมากกว่านี้ เพราะจะทำให้ผิวเข้าใจว่าขาดน้ำแล้วก็ผลิตน้ำมันมากขึ้นบนหน้า และทำให้รูขุมขนของคุณกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ข้อ 2 ก็คือการเลือกสกินแคร์ที่เติมน้ำให้ผิวนะคะ ที่ไม่ผสม mineral oil propylene glycol หรือซิลิโคนนะคะ อาจจะเป็นน้ำแร่นะคะ หรือสกินแคร์เนื้อน้ำเนาะเคยแนะนำไปแล้วเนาะก็คือจะเป็นตัวนี้ Genius Moist นะคะ จาก Skin Earth นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อน้ำแล้วก็ช่วยเติมน้ำให้กับผิวให้ผิวชุ่มชื่น ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการใช้สกินแคร์ที่ช่วยเติมน้ำมันให้กับผิวนะคะ เพราะว่าน้ำมันนะคะจะช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลง แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นในระยะยาวนะคะ ให้เลือกตัวที่มีไลโนเลอิกสูงนะคะ แล้วก็โอเลอิกต่ำนะคะ ซึ่งจะไม่ทำให้อุดตันรูขุมขนนะคะ จะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวอยู่แล้ว แล้วก็มีรูขุมขนกว้างด้วยนะคะ น้ำมันที่อ้อมแนะนำนะคะ เป็นน้ำมันที่อ้อมใช้ตัวแรกเลย แล้วมันช่วยทั้งเรื่องสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วย เป็นตัวนี้ Argan Oil จากอาร์แกนนานะคะ ตัวนี้คือเขาเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นทั้งสิวแล้วก็มีรูขุมขนกว้างด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่อุดตันรูขุมขนเลย วิธีที่อ้อมแนะนำอาจจะแตกต่างจากที่คนอื่นแนะนำอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีที่อ้อมทดลองกับตัวเอง แล้วก็ได้ให้หลาย ๆ คนที่อ้อมให้คำปรึกษานะคะ ใช้วิธีนี้เขาก็จะเห็นผลทั้งในเรื่องสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยนะคะ จริง ๆ วิธีที่อ้อมแนะนำนะคะ เป็นวิธีธรรมชาติของผิวแหละที่เขาจะดูแลความชุ่มชื่นให้อยู่บนหน้าได้นานๆนะคะ ก็คือถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณใช้สกินแคร์ที่ดึงเอาความมันนะคะ ความชุ่มชื่นออกจากผิวไปหมดเลยนะ ผิวมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่ในที่แห้งแล้งมากส่งสัญญาณ SOS มาที่ผิวแล้วว่าต้องการให้ผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มนะ ไม่ว่าคุณจะใช้สกินแคร์ที่เอาความมันออกไป หรือใช้กระดาษซับหน้าที่เอาความมันออกไปนะ ผิวมันก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมามากกว่าเดิม 3-5 เท่าเลยนะคะ จะยิ่งทำให้ผิวคุณมันมากกว่าเดิม แล้วทำให้รูขุมขนกว้างมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าน้ำมันที่มันพยายามจะส่งออกมาที่ผิวอะค่ะ มันก็ทำให้รูขุมขนกว้างแล้วก็เบิกบานมากขึ้นไปอีกไง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณต้องเติมน้ำแล้วก็น้ำมันให้เพียงพอกับผิวของคุณนะ ทีเนี้ยรูขุมขนของคุณอ่ะก็จะค่อยๆเล็กลงนะคะ เมื่อคุณใช้สกินแคร์แล้วก็ปรับสุขภาพตามที่อ้อมจะแนะนำข้อต่อไปด้วยนะ สาเหตุปัจจัยภายในที่ทำให้รูขุมขนของคุณกว้างนะคะ ก็คือการที่คุณทานอาหารมันๆทอดๆพวกเบเกอรี่ฟาสต์ฟู้ดอะสะสมเยอะอยู่ในร่างกายนะคะ ถ้ามันออกทางอุจจาระหรือปัสสาวะไม่ได้ มันก็จะมาออกที่ผิวหนังของคุณนี่แหละ ถ้ามันออกมาที่ผิวหน้ามันก็จะออกมาตามรูขุมขนของคุณนะคะทำให้หน้ามันแล้วก็ทำให้รูขุมขนของคุณมันขยายขึ้นมันกว้างขึ้นนะ แล้วปัจจัยภายในข้อที่ 2 ที่เป็นสาเหตุของรูขุมขนกว้างก็คือ การที่คุณหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทนะคะ หรือว่านอนหลับพักผ่อนน้อยอ่ะเพราะว่าตอนกลางคืนที่มันหลับเนี่ยเพราะว่าร่างกายจัดการของไม่ดี รวมทั้งไขมันนะคะ ที่มันเกินของร่างกายของคุณอ่ะออกไปให้มากที่สุดด้วยนะคะสองอย่างนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้รูขุมขนของคุณอ่ะมันเล็กลงในระยะยาวแล้วก็ไม่กว้างขึ้นอีกในอนาคตนะคะ วิธีแก้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณควรจะงดอาหารนะคะ ที่มีความมันเยอะเกินไปนะคะ อาหารผัดผัดทอดทอดมันมันเบเกอรี่ฟาสต์ฟู้ดนะคะ รวมทั้งนมวัวด้วยเนาะพวกนี้มีความมันเยอะนะคะ ถ้าร่างกายจัดการออกไม่หมดมันก็มาออกที่รูขุมขนของคุณทำให้รูขุมขนกว้างเนาะสำหรับเรื่องอาหารแนะนำว่าควรจะทานอาหารที่ซ่อมสร้างเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังด้วยนะคะ เพราะเขาจะช่วยทำให้ผิวหนังของคุณนะคะแน่นขึ้นกระชับขึ้นนะคะทำให้รูขุมขนของคุณดูเล็กลงได้ค่ะ มีวิตามินตัวหนึ่งนะคะ ที่ทานแล้วช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงนะคะ ช่วยสร้างเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ Aphrodite SC นะคะ ตัวนี้คือช่วยสร้างเนื้อเยื่อใต้ผิว ช่วยสร้าง growth hormone เป็นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวนะคะทำให้เนื้อเยื่อต่างๆแน่นขึ้นดีขึ้นนะคะ ตัวนี้เคยแนะนำไปในคลิปวิดีโอการรักษาหลุมสิวแล้วนะคะ อ้อมทานในช่วงที่รูขุมขนกว้างมากจริงๆ แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลเรื่องอาหารมากนะคะสำหรับอ้อมนะคิดว่าเห็นผลไวมากนะคะ เพราะว่า1ซองเนี่ยเท่ากับการกินคอลลาเจน 15 ซองนะคะ แล้วที่ชอบก็คือมันเป็นออร์แกนิกไม่มีสารตกค้างในร่างกายไม่ต้องพักตับพักไตในการทานปลอดภัยกับสุขภาพในระยะยาวนะคะ ข้อต่อมาที่คุณควรทำถ้าอยากรูขุมขนเล็กลงก็คือนอนหลับให้ลึกหลับให้สนิทนะคะ นอนหลับก่อน4 ทุ่มนะคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายสร้าง growth hormone จัดการของเสียไขมันไม่ดีไม่ให้มันออกมาที่รูขุมขนที่ทำให้รูขุมขนของคุณกว้างได้นะคะ แนะนำไปดูเพิ่มเติมได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการดื่มน้ำเปล่าสะอาดอุณหภูมิห้องนะคะ อย่างน้อย 2-3 ลิตรนะคะ ตามน้ำหนักตัวของคุณนะคะ ดูคลิปนี้ได้การดื่มน้ำเปล่าเพื่อรักษาสิวนะคะอาจจะช่วยให้ผิวมันอิ่มน้ำขึ้นนะคะ รูขุมขนเล็กลงนะคะ ตอนนี้อ้อมเปิดรับปรึกษานะคะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนผิวเหมือนที่อ้อมเคยเปลี่ยนนะคะ จากหน้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ กลายเป็นหน้าใสแบบนี้ได้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวมานาน เป็นสิวซ้ำซาก เป็นสิวเรื้อรัง หรืออายุเลยวัยรุ่นมาพอสมควรแล้วแต่ยังเป็นสิวอยู่นะคะ สนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครชอบวิธีการรักษาสิวและดูแลผิวตามแนวธรรมชาติบำบัดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพราะคลิปหน้าออมจะบอกวิธีการรักษาสิวที่ตัว สิวหน้าอก สิวที่ไหล่ สิวที่แขนต่างๆนะคะ ให้หายขาดค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอมเมนต์กันมาในคลิปวิดีโอของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ และถ้าใครอยากมีส่วนร่วมในสังคมนี้ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ว่าชอบก็ได้ หรืออีกอย่างที่ทำได้นะคะ ก็คือแชร์ลงใน IG Story ของคุณนะคะ แล้วก็แท็ก Healthy นี่ค่ะ และระหว่างรอคลิปหน้าดู 2 วิดีโอนี้นะคะ ที่ช่วยให้ผิวของคุณดีขึ้นสิวลดลงนะคะ ขออวยพรให้กับทุกคนที่ตั้งใจลงมือทำนะคะ ก็จะมีผิวที่เรียบเนียนและกระจ่างใสไปด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปแล้วนะ บ๊ายบาย